สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม ฟีฟาย กับช่องKORN ฟรีสไตล์เช่นเคยเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนสร้างห้อง1-1นะครับผม ช่วงนี้นะครับทางเกม ฟีฟาย ก็แจกบัตรสร้างห้องกันเยอะเนาะ ใครนะครับที่ยังสร้างห้อง1-1แบบ ice wall ไม่จำกัดยังไม่เป็นนะครับ ก็เข้ามาดูที่คลิปผมได้นะครับ ถ้าใครที่สร้างเป็นแล้ว หรือ อยากเข้ามาดูในคลิปผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราก็ไปสร้างห้องกันเลยครับ เราเข้ามาที่นะครับผม แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับผม ตรงรูปสี่เหลี่ยมเล็กนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็มากดเข้ามาสร้างห้องเลยนะครับ สำหรับการสร้างห้อง1-1หรือ แบบ ice wall ไม่จำกัดนะครับผม เราก็มาใส่รหัสผ่านก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นเข้ามาเล่นกับเรานะครับ เราจะใส่อะไรก็ได้เนาะ ใส่ไปเลยนะครับ ที่เราจำได้นะครับผม สัก6ตัวถึง8ตัวนะครับผม โหมดนะครับผม ให้เรามาเลือกที่โหมด 4v4 เลยนะครับ มันจะเลือกให้อยู่แล้วนะครับผม สำหรับแผนที่นะครับผม แล้วแต่ใครชอบนะครับผม ว่าจะเอาแผนที่ไหนเนาะ ผมก็จะเอาเป็นเกาะสวรรค์เหมือนเดิมนะครับผม ถ้าใครนะครับ อยากจะ1-1เลยนะครับผม ให้เรามาเรียกโซโล่แบบนี้นะครับ ถ้าใครอยาก จะเล่นแบบคู่ก็ได้นะครับผม2-2หรือเล่นแบบทีมนะครับผม ก็เลือกได้นะครับผม ผมก็จะมาดวล1-1นะครับผม ผมก็จะเลือกโซโล่นะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้แล้วนะครับผม เราก็ไปที่หน้าเกมนะครับ กดเข้ามาเกมนะครับ ถ้าเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ เปลี่ยนตรงข้างบนนะครับ ให้เป็นการแข่งขันนะครับผม ข้างบนนี้นะครับ ให้เป็นการแข่งขันเนาะ มันยังจะมีพวกดีปืน Desert ปืนอะไรนะครับผม แล้วก็เรามาเปลี่ยนตรงรอบนะผม ให้เล่นนานๆเราก็เปลี่ยนไปที่13รอบนะครับ สำหรับเงินนะครับผม แต่ก่อนมันจะมีสูงสุดแค่ 1,500 นะครับผม อันนี้มันก็มีมาเพิ่มใหม่นะครับ ถึง 9,950 บาทนะครับ เราก็ เยอะที่สุดเลยนะครับผม อย่างอื่นเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมานิดนึง ถ้าใครนะครับ ไม่อยากให้ใช้ skill ตัวละครเราก็มาปิดได้นะผม ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าจะไม่ใช้ skill ตัวละครเราก็ต้องไม่ใช้นะครับผม สำหรับผมจะใช้เนาะ สำหรับ ice wall ไม่จำกัดนะครับ เรามาดูที่โหมดจำกัดกระสุนเนี่ยนะครับ เราก็ติ๊กมาไม่ใช่นะครับผม ติ๊กมาฝั่งไม่ใช่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าทำตามที่ผมบอกแล้วนะครับผม เราก็ กดยืนยันไปได้เลยนะครับผมก็แค่นี้นะครับสำหรับการสร้างห้อง11แบบ ice wall ไม่จำกัดก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เราก็กด ยืนยันไปเลย ถ้าใครนะครับ สร้างไม่ได้ตรงไหนหรือผิดพลาดตรงไหนนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้นะครับ สำหรับคลิปสร้างห้อง11ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในช่องผมนะครับผม ถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำบอกนะครับ ขอบคุณครับ